สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำ น้ำนะคะวันนี้อากาศร้อนนะ มาทำน้ำทานกันนะคะ จะทำอันแรกก็จะทำเป็น น้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชาเย็นนะเอ้ยไม่ใช่ นมเย็นนมเย็นนะนมเย็น นมเย็นนะอุปกรณ์มันก็จะมีอันนี้ที่คุณยายใส่ทำแล้วนะ ก็จะมีนมนะคะ ใส่นมลงไปนะนม ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำร้อน ใส่นมลงไปสามช้อนชานะ3ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนลงไป แล้วก็คนนะคะ คน คนก่อนคนก่อน คนนะคะ คน คนนะคะทำไม่ยากนะทำไม่ยากเอานมนะคะ นมข้นนะ นมข้นหวานนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ3ช้อนชานะ3หรือ4ช้อนชานะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไป1ช้อนชานะ1ช้อนชา คนนะคะ อันนี้คนกับน้ำร้อนนะ คนกับน้ำร้อน นะคะ อันนี้คนกับน้ำร้อนนะ นะคะ ขั้นต่อไปเป็นนมเย็นนมเย็น อันนี้เราก็จะใช้เป็นเฮลบูบอยสีแดงนะ เราจะใช้เป็นเฮลบูบอยสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป นะคะ แค่นี้มันก็จะเป็นนมเย็นแล้วนะ เป็นนมเย็นแล้วนะคะ ขั้นตอนมันก็จะมีนมข้นหวานนะ นมข้นหวาน แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะ แล้วก็น้ำร้อนนะ แล้วก็เฮลบูบอยนะคะ เฮลบูบอย นะคะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ยกเท ยกเท ยกเท อันนี้ก็จะเป็น นี่พอดีแก้วหนึ่งนะคะ แก้วหนึ่งตอนนี้ ต้องใส่นมสดนะ นมสดเราไม่มีนะ เราก็ใช้เป็นแลคตาซอยก็ได้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น อันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกเป็นนมเย็นนะคะ นมเย็นนะคะ ต่อไปเราจะทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นน้ำแดงโซดานะ น้ำแดงโซดานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ทำคือเอาน้ำแดงใส่แก้วก่อนนะ น้ำแดงใส่แก้ว กะเอานะคะ กะเอา อย่าให้หวานมากนะคะ แล้วก็เอาโซดาใส่ลงไปนะคะ โซดา โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะใส่ลงไป นะคะโซดาใส่ลงไป น้ำก็จะมีนมมีอะไรอย่างเงี้ยนะเตรียมพร้อมไว้นะ อยากทานอะไรร้อนๆแล้วก็ทานนั่นเอานะคะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าน้ำแดงโซดานะ มันก็จะมีเป็นนะ เป็นโซดานะแล้วก็เป็นเฮลบูบอยเฮลบอยสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่โซดาลงไปนะคะน้ำโซดานะน้ำโซดา ลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติเอานะคะว่าหวานมากหวานน้อยนะคะ นะคะร้อนๆทานแล้วชื่นใจนะคะชื่นใจต่อไปแล้วก็มาเทนะคะ เทใส่แก้ว จบแล้วนี่เราได้ทานแล้วนะคะ โอเค อันนี้เราก็จะได้นะคะอันนี้เป็นน้ำแดงโซดานะคะน้ำแดงโซดานะคะน้ำแดงโซดา นะคะแล้วอันนี้จะเป็นนมเย็นนะคะเป็นนมเย็น นะคะนมเย็นก็ทำไม่ยากนะมีนมข้นนะคะนมข้นหวานนะแล้วก็นมสดนะคะ นมข้นหวานนมสดแล้วก็เป็นเฮลบูบอยนะสีเขียวสีแดงก็ได้นะ ใส่กับน้ำแข็งนะคะทานหน้าร้อนนะคะ ต่อไปอันนี้เป็น น้ำแดงโซดานะน้ำแดงโซดามันก็จะเป็นน้ำแดงคือเฮลบูบอยนะเฮลบูบอยสีเขียวสีแดงก็ได้นะแล้วก็ ส่วนผสมของมันก็แค่มีโซดาแค่นั้นเองนะคะ ก็เทใส่น้ำแข็งนะอันนี้ก็ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะทำง่ายๆทานนะคะไม่ต้องยุ่งยากนะคะ นะคะนี่เท่านี้เราก็ได้ของทานแล้วนะคะ นะคะอันนี้เป็นมะยมเชื่อมนะเป็นมะยมเชื่อม โอเคค่ะคุณยายก็ขอจบการสาธิตการทำนมเย็นแล้วก็น้ำแดงโซดา แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ